นี่ผักส้มนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตก โอ้ยเขียวเลย ลุงแผนก็เงือคือกัน แต่กี่รถเป็นตาบ่รอด อืมเห็นบ่ลุงแผนปลูกไป แต่กี่บ่ขึ้นเด้ ทำท่าสิบ่รอด ฝนตกลงไฟเบิ่นสองมือสามมือ เขียวเลย อันนี้ลุงแผนเพิ่งใส่เพิ่มดินเข้าไปเมื่อกี้นี่ กำลังงามเลย เห็นบ่พี่น้อง เขียวเลย ต้นบักฮุ่งคือกัน อ่า นี่มันเป็นหนอดจังใดหนอดยิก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 เป็นตะบลอดบ่ <laughs> พี่น้องกระถารุ่นพ่อกันได้มา ฝึกหัดการปลูกผักซอยกัน เรียนรู้นำกันกับลุงแผน ลุงแผนก็บ่รู้หรอก ลุงแผนก็คอยเรียนรู้ไปนำเรื่อยๆ เห็นบ่ต้นของพริกเด็กก็เริ่ม หน่วยออกหน่วยหลายแล้ว เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นบักพริกนะที่เป็นบักพริก อ๋อบ่แม่นบักพริก ที่แรกนึกว่าแม่นบักพริกสีฟ้าแต่ว่ามันบ่แม่นอายุมันนี่ สิบ่ เกือบปีแล้วบ่ ที่แรกเป็นแต่บ่รอดเด้พี่น้องอันลุงแผนปลูกนี่ พอทีนี้พอมันได้ขึ้นแล้วมันก็ ขึ้นเรื่อยๆเลย นี่ลุงแผนปลูกใส่กระถางนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้แค่รดน้ำธรรมดา ลุงแผนก็เงินคือกัน แต่ว่าปัญหาของมันคือแมงวันทองสิมา ไอ้วางไข่ใส่หมากมัน ลุงแผนพยายามแก้แก้บ่หายเลยลุงแผนก็ อันนี้ ต้นต้นสมมุติลุงแผนปลูกไว้หลังบ้านลุงแผนนี่ เฮ็ดให้มันเป็นงาตากออกเพื่อสิเป็นฮ่ม เฮาให้ให้เฮาพักผ่อน ข้างบนก็เป็น เอ่อหมากสับปะรด เดี๋ยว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 สิซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่น้อ เห็นบ่พี่น้องกล้องลุงแผนบ่ค่อยดีปานใด อาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ ต้นเลย ปลูกใส่ต้น ผงม่วง เครือมันอยู่ข้างล่าง อืมเครือมันอยู่หม่อง ก็ได้กินเรื่อยอยู่เห็นบ่ได้กินตลอดเลยเพราะว่าลุงแผน สิเอาถังน้ำไปหั่นเวลาอาบน้ำก็น้ำมันก็ไหลไปเห็นไหม อันนี้ต้นผักเกษตรลุงแผนเอาเครือยานางใส่น้ำ เป็นเครือยานางพี่น้อง เห็นบ่ ลุงแผนก็สิตัดงามันออกเรื่อยๆบ่ให้มันขึ้นสูงต้นผักเกษตรเพื่อที่ให้เครือยานางมัน มันเป็นไอ เป็นพุ่ม เห็นบ่ ลุงลุงแผนบ่ได้ไปซื้อเขา ลุงแผนเก็บกินอยู่นี่แหละ เนี่ย งากระเสกเริ่มขึ้นสูงแล้วลุงลุงแผนก็สิได้ตัด ตัดออกว่าบ่ลุงลุงแผนสิบ่ให้มันขึ้นสูง ข่า ข่าก็บ่ค่อยงามดอกแต่ว่าก็ได้กินเรื่อยๆมันก็ออก ออกหน่อเรื่อยๆอยู่เพราะว่าลุงแผน อาบน้ำอยู่นี่ก็น้ำ ถังน้ำอยู่หั่นมันก็ไหลลงมานี่ นี่ เห็นบ่ ต้นผักอีตู่เจอฝนเข้าไปก็งามเลย ลุงแผนก็เรียนรู้การ การปลูกผักไปนำพี่น้องลุงลุงแผนก็บ่มีความรู้หยังดอกแต่ว่า เฮ็ดเฮ็ดสม่ำเสมอเรียนรู้ไปนำ งามแหน่บ่งามแหน่ก็อย่ามัน อันไหนต้นบ่งามเราก็หลกออก ต้นงามก็เสริมดินเสริม เอ่อ วัตไอ้วัตถุดิบเข้าไป เอาใบไม้แห้งใบไม้เน่า มามาใส่โคนมัน ลุงแผนก็ คอยเรียนรู้ไปนำครับเพราะว่า ปัญหามันก็คือมีเพลี้ยมี มดมีศัตรูพืชหลายครับ ลุงแผนก็พยายามเรียนรู้ไป ก็ศึกษาในทาง YouTube แหน่ในหลายๆหม้อง ศึกษาด้วยตัวเจ้าของแหน่ เห็นบ่ แต่ว่าพริกต้นนี้มันเป็นหยังคือจั่ง <laughs> เป็นหมากจั่งซี้เป็นหมากอยู่ยอดมันแล้วยอดยอดมันก็บ่ขึ้นเห็นบ่พี่น้อง โอ้ลุงแผนก็งึดคือกัน ลุงแผนสิเบิ่งต่อไปว่ามันสิ มันสิเป็นในลักษณะแบบใด <laughs> โอ้แต่อยากหัวอันนี้อันนี้หอมเปรย์ เห็นบ่ หอมเปรย์ก็เขียวเลย ผักผักอีตู่ขึ้นขึ้นนำ เห็นบ่ อีตู่ก็เริ่มงามพี่น้อง อันนี้อันนี้ทำท่าสิรอดบ่รอดดอกนี่แต่ว่าก็เป็นดาก เพราะว่าบางเทื่อต้นไม้มันก็ช่วยเหลือเจ้าของเก่ง ก็มีคือกันมันพยายามที่ เอ่อ ยืนให้เจ้าเจ้าของให้อยู่ได้ ลุงแผนก็บ่ได้ช่วยหยัง หลาย เพลี้ยก็ลุงแผนก็เอาน้ำสบู่มาฉีด สามมื้อฉีดเทื่อหนึ่งแต่ว่า ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ก็บ่ ก็บ่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังดีกว่า กว่าเราบ่เฮ็ดหยัง แต่เรากำจัดมดได้ เพลี้ยก็บ่มีเพราะว่ามดเป็นตัวนำเพลี้ยขึ้นมา นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผักบักแข้งบักเขือพวง <laughs> ก็ได้เก็บกินอยู่เรื่อยถึงมันบ่งามแต่ว่ามันก็เป็นหมากให้ลุงแผนกินเรื่อยๆ เขือพวงบักเขือพวง เห็นบ่ครับ เห็นบ่มันก็เป็นหมากเรื่อยๆเด้พี่น้อง ดีกว่าเราไปซื้อเขาซื้อเขาก็แพงแพง สิ่งไหนที่เราประหยัดได้เราเราก็ประหยัดไป ผักอีเลิศลุงแผนก็มีอยู่ข้างล่าง ผักอีเลิศมันสิมักห่มเด้อ ต้นบักฮุ่งก็บ่รู้ว่าสิได้กินบ่ <laughs> ลุงแผนก็ปลูกไปจั่งซั้นล่ะได้กินก็ถือว่ามีเป็นบุญไป ว่าส่วนมากลุงแผนปลูกมันสิบ่ได้กิน มันเป็นจั่งใดวะเดะ ให้มันเปิดได้ตามธรรมชาติก็ปลูกไปหลายต้นอยู่ อันนี้ผักชีลาวเรา อันนี้ลุงแผนสิเอาไว้ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ บ่ต้องไปซื้อ แต่ว่ามันสิเป็นเม็ดให้บ่ <laughs> อันนี้ลุงแผนกล้าไอ้ บักพริก บักพริกอิหยังเนาะบักพริกบ้านเราบักพริกสามเดือนบ่ ปลูกไปแล้วสี่ สี่ห้ากระถาง หอม ผักชี ชีไอ้อิหยังเขาเอิ้นผักชีไว้ใส่ลาบใส่ก้อย อือ ขึ้นมาเรื่อยๆก็พอได้กินอยู่ครับบ่ได้ลุงลุงแผนบ่ได้ไปซื้อ อันนี้เป็นข่าน้ำ ข่าน้ำเราก็บ่ต้องไปซื้อ ครับ ลุงแผนก็มีเอาไว้ตำใส่แจ่ว นี่นะครับก็ลุงแผนก็พยายามเรียนรู้กับการปลูกผักปลูกนั่นน่ะลุงแผนก็บ่มีความรู้หยังดอก ก็เรียนรู้ไปนำเบิ่งไปนำนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามลุงแผนในเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ บ่สั้นบ่ยาว <laughs> ก็สวัสดีครับ